รอบนี้มาแก้ตัวนะคะ กุ้งหัวแก้วค่ะทุกคน ซื้อมา 2 โลเลยนะคะ ที่ตลาดมหาชัยเหมือนเดิม โลละ 250 บาท 2 โลก็ 500 นี่นะคะปลาไปย่างกันเถอะทุกคนจ๋าบาร์ถามที่ร้านย้ำบ่อยมากเลยนะว่าคละกันหรือเปล่ามันมีหัวแก้วหัวมันรวมกันหรือเปล่าหรือว่าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอ๋ออันนี้จะเป็นแบบแยกเลยนะคะ ก็จะมีหัวแต่หัวแก้ว นี่ อันนี้ก็จะแยกเลยก็จะมีแต่หัวแก้วนะคะ กินเดี๋ยวรู้เลย หัวแก้วหัวมันอะ พร้อมแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรู้เลยนะคะ หัวแก้วคือกี่ตัว ตั้งแต่ย่างมาน่ะเพิ่งเห็นตัวเดียวเองเนี่ย สุกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปกินกันทุกคน เมนูเพิ่มเติมนะคะแมลงวัน <laughs> ส้มตำนะคะ แล้วก็ตำหมึกสาย signature ของเราวันนี้อะไหนลองหาหัวแก้วสิแม่ตัวไหน
ไม่มี ตัวที่สองไม่มี
<laughs> ตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สามก็ไม่มี
<laughs> ตัวที่สี่เหรอแม่
แล้วเลย ไม่สุกด้วยเนี่ย
ตัวที่ห้า ไม่มี ตัวที่หก หัวแก้วนี่คือหัวมันหรือว่าอะไรครับจริงๆที่มันแข็งๆอ่ะ
มีปะ
ไม่มีเลยอ่ะ
หลอกอีกแล้วเหรอ
หัวแก้วก็คือหัวแข็งๆที่มันไม่ใช่มันโล่งๆใช่ปะ
หน่อย ใช่
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวแกให้ดูนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อุมาก
โอ้ อีกตัวนะ เราคือจริงๆอะอยากกินหัวแก้วแล้วป้ายก็ติดหัวแก้วจริงๆอะถ้าบอกว่าล้วนก็คือล้วนหมดเลยจริงเอาจริงๆปะ
อืม
เนี่ยอันนี้หัวแก้วไหมอย่างเงี้ย อันนี้หัวแก้วหัวมัน
ไม่มีอันนี้มันอ่ะ
น่าเกลียดอุ้ยน่ากิน แต่กุ้งไม่สดเลย
อืม
ใช่จริงๆน้อยอ่ะ นึกว่าจะแก้ตัว